อ่ารถมาแล้วนะครับ เลื่อนไปอีกครับเลื่อนไปอีกเลื่อนไปอีกเลื่อนไปอีกเลื่อนมาเลื่อนมาไปอีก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  ไปอีกไปอีกไปอีก อีกอีกอีกยาวไปยาวไป อีกไปอีกครับ อ่าเบาๆนะครับเบาๆไปอีกนิดนึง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  เอาท่อน้ำมันมาตรงนี้เลยไปอีกไปอีกไปอีก โอเคพอ อ้าวรถมามอไซค์มายังไม่ได้ชนเลยใจเย็น อ่าชนปุ๊บเฮ้ยตั้งรถก่อนเฮ้ยตั้งรถก่อนตั้งรถก่อนตั้งรถก่อน ตั้งเอาขาตั้งขึ้น เออ คนนั้นร้อนลงมอไซค์น่ะเอาไว้ตั้งให้เขาหน่อย เจ้าของเข้ามายืนบอกเลย ใจเย็นนะลูกใจเย็น น้ำตาอย่าเพิ่งไหลลูกรักเขา อ่ะหลังจากเกิดเหตุแล้วทำไงครับคนขับมาทำด้วยอัตโนมัติเลยนะครับ คนตั้งกลวยใช่ไหม อ่าเรามาโทรหาโทรหาใคร โทรหา จี พี เอส อ่ารายงานมานะครับเดี๋ยวจะเป็นให้คนขับรายงานนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับอ้าวเชิญครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายอนุรักษ์องค์นนยาง ขับรถเบอร์หนึ่งแปดแปด ทะเบียนรถหกห้า หกสี่สองห้า ประสบอุบัติเหตุ รถมอเตอร์ไซค์เฉี่ยวชนสองคัน คันเดียว
เออ ตาลายแล้ว
อ่าสมมติว่าถ้านึกนึกไม่ออกนะครับสมมติว่าถ้านึกไม่ออกเมื่อโทรมารายงานเหตุแล้วด้วยความตื่นเต้นอย่าเพิ่งวางสายรอผมถามกลับนะบางทีข้อมูลอาจจะไม่ครบผมต้องถามกลับก่อนนะครับว่ามีเหตุน้ำมันรั่วไหลไหมเกิดเหตุตรงพิกัดไหนไหมครับอะไรอย่างเงี้ยครับอ่าลองให้ให้รายงานต่อครับ ถามกลับแล้วมีน้ำมันรั่วไหลไหม
อ่ามีน้ำมันรั่วไหล
อ่ามีผู้บาดเจ็บไหม
มีผู้บาดเจ็บสองรายครับ
พิกัดรถที่ชนอยู่ตรงไหนครับ ชนที่ไหน
ในฟีดในฟีดในฟีด
ชนที่ไหน
ที่ที่
คู่กรณีเป็นรถอะไรเอา
คู่กรณีเป็นรถมอเตอร์ไซค์บาดเจ็บสองรายครับ
โอเคนี่คือเราแจ้งชื่อคนขับแจ้งทะเบียนรถแจ้งพิกัดมีผู้บาดเจ็บมีเหตุน้ำมันรั่วไหลนะครับผมก็จะประสานไปหน่วยกู้ หน่วยระงับเหตุของบริษัทนะครับตอนนี้อีกหนึ่งคนเข้ามาเข้ามาโบกรถแล้วนะครับ คือต้องโบกจริงนะโบกจริงหมายความว่ารถที่เขาเติมน้ำมันแล้วให้โบกออกไปเลยนะไม่ต้องให้วนเข้ามานะครับเดี๋ยวตอนนี้ผมรับทราบเหตุแล้วนะอ่าเราไปดูคนเจ็บนะครับเราไปดูคนเจ็บรอก่อนก็ได้นะครับเดี๋ยวจะประสานรถกู้เหตุนะครับให้รอดูที่เกิดเหตุ ตอนนี้ถ้ามีนักข่าวมาหรืออะไรมาไม่ต้องให้การกับใครทั้งสิ้น นะครับ อย่างที่อาจารย์พิเชษบอกว่าต้องให้ผู้บริหารเป็นคนให้ข่าวกับสื่อมวลชน นะครับ เราดูแค่ผู้บาดเจ็บดูแค่น้ำมันรั่วไหลในรถเรานะครับ อันนี้คือยังไม่ได้เคลื่อนย้าย เพราะว่าเป็นบาดเจ็บนิดหน่อยนิดหน่อยนะครับ เล่นซะรัชดาลัยเลย เล่นใหญ่มากนะครับอ่าตอนนี้รถเกิดเหตุมาแล้วนะครับ รถเกิดเหตุมาแล้ว รถเกิดเหตุก็จะมีหัวหน้าทีมฉุกเฉินนะครับ หัวหน้าทีมฉุกเฉินมารถทีมฉุกเฉินเขาจะทำอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะครับ อย่างแรกกั้นพื้นที่ไม่ให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อน นะครับ กั้นข้างหลังกั้นข้างหลัง ไม่เป็นไรนะครับ กั้นไปดูผู้ได้รับบาดเจ็บครับ จริงๆจริงๆรถจะต้องมีเปลนะครับ แต่นี่คือไม่มีเปลนะครับ สมมติว่าเราช่วยแล้วเราหาออกมาข้างนอกนะครับ อ่าหามหามหาม ช่วยกันนะครับ สถานการณ์จริงนะครับรถพยาบาลเขาจะหาออกไปเลยนะครับเขาจะหาออกไป รถกู้มันจะมีชุดหนึ่งที่ที่ไปกั้นเพิ่มเติมนะครับ เพื่อป้องกันเหตุซ้ำซ้อน ทีนี้ชุดเก็บกู้ มาดูชุดเก็บ